สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้แอดมินมาแนะนำเชฟโรเลต อาร์ วี โอ นะคะ รถยนต์ปี สองพันสิบสอง ค่ะทุกท่าน ราคาเพียง หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ตามสภาพนะคะ รอบคันนะคะ สีสันยังเงางามนะคะ มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะคะทุกท่าน ตามสภาพนะคะ รถสวยๆดีๆนะคะ ราคาถูกๆขับขี่ได้ปกติเกียร์ออโต้ ติดแก๊ส ซี เอ็น จี จากศูนย์ค่ะ แต่เจ้าของไม่ได้ใช้นะคะ เครื่องดีเกียร์ดี ราคา หกหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้ขายเงินสดนะคะทุกท่าน เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะคะ พิกัดดูรถยนต์คันนี้ได้ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ถ้าท่านใดสนใจเน้นโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงได้เลยนะคะทุกท่าน แอดมินใส่เบอร์โทรพร้อมรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้ว สามารถสอบถามเพิ่มเติมจากผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะ ถ้าถูกใจเดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าในทุกกรณีเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนมาแนะนำไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ